ในการบำรุงปุ๋ยเนี่ยค่ะว่าแปลงนี้มีสูตรบำรุงปุ๋ยยังไงใส่ตอนมันสำปะหลังอายุได้กี่เดือนคะ
ตอนได้ได้อายุตอนใส่ปุ๋ยนี่ก็อายุได้ประมาณสองเดือนนี่ล่ะมัน ปุ๋ยไอ้ลองทดลองปุ๋ย วาย พี พี เพิ่นเพิ่นเอามาให้ทดลองเบิ่งก็เลยทดลองก็ใส่ใส่บ่ได้ส่วนผสมอันใดใส่แต่ปุ๋ย
ค่ะ ปุ๋ย
วาย พี พี
ค่ะสำหรับแปลงนี้ก็เป็น
ทดลองเบิ่งมันสิเป็นหัวดีบ่
เป็นแปลงทดลองสูตรเกินนี้ทำไมถึงทำไมเวลาใส่ปุ๋ยบำรุงหัวเขาถึงให้ใส่ตอนไม่เกินสามเดือน
ถ้ามันใหญ่แล้วมันก็รถรถเข้ากบเข้าหยังบ่ได้รถมันเหยียบต้นมัน
อ๋อ เนี่ยอย่างเช่นตอนนี้นะคะทุกคนคือมันสำปะหลังเนี่ยอายุห้าเดือนใช่ไหมคะต้นมันสำปะหลังก็คือจะต้นสูงและนอกจากที่เขาจะต้นสูงมันก็เลยจะเป็นอุปสรรคในการที่รถไถนาเดินตามจะเข้ามากลบปุ๋ยใช่ไหมคะพ่อ
แม่น
มันก็เลยทำให้เป็นอุปสรรคอีกอย่างอุปสรรคไม่พอนะคะทุกคนถ้าเราเอารถไถนาเดินตามเข้ามา รถไถนาเนี่ยอาจจะทำให้กิ่งหรือลำต้นของมันสำปะหลังหักได้นะคะทุกคนนี่แหละค่ะก็เลยไม่อยากจะแนะนำนะคะแล้วถ้าสมมุติว่ามีคนอยากจะใส่ปุ๋ยในช่วงนี้อะค่ะพ่อใส่ได้ไหมตอนที่มันโตแล้วอะ
ก็ใส่ได้คือกัน
เสียงรถก็ดังใช่ปะสวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้มาพบกับลูกอีสาน Channel อีกแล้วนะคะกับบรรยากาศในไร่มันสำปะหลังนะคะแล้วก็วันนี้นะคะมีคุณพ่อนะคะวันนี้คุณพ่อจะมาบอกเทคนิคพิเศษนะคะว่าทำยังไงมันสำปะหลังแปลงนี้ถึงได้สวยนะคะต้นสูงนะคะเดี๋ยวเราจะไปถามเทคนิคจากคุณพ่อนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลูกอีสาน Channel ด้วยนะคะพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นพ่อของลูกอีสาน Channel เองนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้ก็จะให้คุณพ่อได้เล่าตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะว่าพื้นที่ที่ปลูกบริเวณนี้ตอนนี้มันสำปะหลังแปลงนี้อายุกี่เดือนแล้วคะ
อืมจักเดือนวะจำบ่ได้
สี่เดือนไหมคะสี่เดือน
ประมาณห้าเดือนนี่ล่ะ
อ่าอันนี้กำลังเข้าสู่เดือนที่ห้านะคะทุกคนในแปลงนี้มีสายพันธุ์อะไรบ้างคะพ่อ
มีใบบงแปดศูนย์กับไอ้อีเหลือง
ห้วยบงมีห้วยบงแล้วก็อีเหลืองน้อยนะคะทุกคนมีมีกระเหลี่ยงไหมคะในแปลงนี้
ระเบียงบ่มีมีแต่ห้วยบงแปดศูนย์
อ๋อแล้วตอนนี้ก็คือมันสำปะหลังนะคะก็อายุได้ห้าเดือนแล้วอยากให้พ่อนะคะได้ช่วยแนะนำท่านผู้ชมหน่อยค่ะว่าทำยังไงมันสำปะหลังเรานะคะที่ปลูกในหน้าแล้งมันถึงจะโตไวทันช่วงเวลาทันฝนทันน้ำนะคะทุกคนพ่อช่วยบอกเทคนิคให้กับท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
ก็ฝนตกมาก็ฟ้าวฝนแล้วก็ฟ้าวไถฟ้าวปลูกนี่แหล้ว
อืม ในในไอ้สำหรับแปลงนี้เป็นมันเขาเรียกอะไรมันหน้าแล้งใช่ไหมคะ
อันนี้มาเดือนสี่ก็บ่แม่นน่ะมันเป็นวันเดือนหกเดือนเจ็ดไปพู้นน่ะก่อนแล้วทั้งเดือนหกไปพู้นน่ะมันปลูกบ่ทัน
อ๋อ
มันหลายแปลงมันเฮ็ดนำบ่ทัน
คำคำว่าเดือนหกคือปลูกประมาณช่วงพฤษภาใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
แม่น
พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาอ่ะ กันยาสิงหาทุกคนตอนนี้คือสี่เดือนเต็มนะคะ หลักๆเลยก็จะเป็นสายพันธุ์อีเหลืองนะคะ ทุกคนในแปลงนี้มีทั้งหมดเนื้อที่ทั้งหมดเจ็ดไร่ เดี๋ยวขอบอกเอ่อสูตรในการบำรุงปุ๋ยหน่อยค่ะว่า แปลงนี้มีสูตรบำรุงปุ๋ยยังไง ใส่ตอนมันสำปะหลังอายุได้กี่เดือนคะ
ตอนได้ได้อายุตอนใส่ปุ๋ยนี่ก็อายุได้ประมาณสองเดือนนี่ล่ะมัน ปุ๋ยไอ้ลองทดลองปุ๋ย วาย พี พี เพิ่นเพิ่นเอามาให้ทดลองเบิ่งก็เลยทดลองก็ใส่ใส่บ่ได้ส่วนผสมอันใดใส่แต่ปุ๋ย
ค่ะ ปุ๋ย
วาย พี พี
ค่ะสำหรับแปลงนี้ก็เป็น
ทดลองเบิ่งมันสิเป็นหัวดีบ่
เป็นแปลงทดลองสูตรปุ๋ยใช่ไหมคะ แล้วก็ยี่ห้อของ วาย บี พี นะคะ อันนี้ก็คือไม่ได้โฆษณาให้แต่ว่าก็คือเหมือนกับประมาณว่าเราจะทดลองสูตรใหม่นะคะ ทุกคนใส่ตอนกี่เดือนคะพ่อ
ตอนสองเดือนสามเดือนนี่ล่ะ
อ๋อ ก็คือห้ามเกินนี้ ทำไมถึงทำไมเวลาใส่ปุ๋ยบำรุงหัวเขาถึงให้ใส่ตอนไม่เกินสามเดือน
คันมันใหญ่แล้วมันก็รถรถเข้ากบเข้าหยังบ่ได้รถมันเหยียบต้นมัน
อ๋อ เนี่ยอย่างเช่นตอนนี้นะคะ ทุกคนคือมันสำปะหลังเนี่ยอายุห้าเดือนใช่ไหมคะ ต้นมันสำปะหลังก็คือจะต้นสูงและนอกจากที่เขาจะต้นสูง มันก็เลยจะเป็นอุปสรรคในการที่รถไถนาเดินตาม จะเข้ามากลบปุ๋ยใช่ไหมคะพ่อ
เออ
มันก็เลยทำให้เป็นอุปสรรคอีกอย่างอุปสรรคไม่พอนะคะ ทุกคนถ้าเราเอารถไถนาเดินตามเข้ามา รถไถนาเนี่ยอาจจะทำให้กิ่งหรือลำต้นของมันสำปะหลังหักได้นะคะ ทุกคนนี่แหละค่ะ ก็เลยไม่อยากจะแนะนำนะคะ แล้วถ้าสมมุติว่ามีคนอยากจะใส่ปุ๋ยในช่วงนี้อะค่ะ พ่อใส่ได้ไหมตอนที่มันโตแล้วอะ
ก็ใส่ได้คือกันนะคันอยากใส่
ใส่ได้เขาจะใส่วิธีไหน
รถแล่นเข้าโลดแหล้วคันบ่ย้านมันหัก
อืม
ก็ว่าซั้นก็หว่านไปโลด
หว่านเข้าไปในร่องอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
เออฝนฝนตกรินก็หว่านไปโลด
อืม
ฝนตกแรงหว่านบ่ได้
ทุกคน ทุกคนคะก็คือพ่อก็บอกว่าถ้าสมมุติว่าใครที่ที่อยากจะใส่ช่วงนี้ก็ใส่ได้ ก็แต่ว่าก็จะเป็นการหว่านไปเอ่อเข้าไปในร่องมันสำปะหลัง
อืมคันคันจอกใส่มันคือสิบ่ไหวล่ะจอกใส่
ค่ะ แล้วก็ประเภทการที่แบบเราต้องหยอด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 อย่างเงี้ย ถ้าถ้าสมมุติว่าใครสามารถทำได้หรือ คือถ้าปลูกไม่เยอะนะคะ ทุกคนสามารถที่จะทำได้ แต่ถ้าเราปลูกเยอะเนี่ย เราจะไปหยอดใส่แบบนี้นี่ก็จะต้องใช้เวลานานเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อเป็นการลดต้นทุนและก็ประหยัดเวลา พ่อก็แนะนำว่าให้ใส่แค่ ครั้งเดียวใช่ไหมคะ
แม่น
ก็คือตอนที่มันสำปะหลังอายุได้ไม่เกิน สาม เดือนนะคะทุกคน เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งแปลงมันสำปะหลังของเราแปลงนี้ก็อายุได้ ห้า เดือนแล้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณพ่อนะคะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่อยู่นะคะ ทุกคนก็เข้ามาดูคลิปนี้ของเราได้นะคะ เผื่อมันจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนเลย เพราะว่าในปัจจุบันนี้นะคะ ปุ๋ยเนี่ยก็ยิ่งมีราคาแพงใช่ไหมคะทุกคนอะไรที่จะเป็นการลดต้นทุนเราก็ต้องมาแบ่งปันกันนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ โอ้ต้นมันไฟเกิดอยู่เด้อ
แมน
โอ้สูงจนเทินขึ้นเนาะ
สอง
มันกินใบอะเด้อกลางหัวอะตัวนั้น บ่ควรบ่หัวให้พ่อเบิ่งกันน่ะเอาแนวขวดมาบ่นี่ มันกินใบหลายแล้วหัวมันใหญ่เติบอยู่